คลิปนี้นี่อยู่ใน TikTok แอคนี้ เธอ เป็นกิจกรรมแบบใหม่ ไม่มีใครสามารถต้านทานได้เลย อันนี้ เขาจะเอาหนูอะใส่ลงไปในอันนี้ แล้วหนูวิ่งเบอร์ไหนก็เบอร์นั้นเลย แล้วรอบๆเนี่ยก็คือซื้อโพยเลยจ้ะ ซื้อ ticket เธอ รูเล็ตก็สู้ไม่ไหวนะ ต้านไม่ไหวนะอันเนี้ย ปังไม่ไหว แรงมากไม่รู้เนี่ยอยู่จังหวัดไหนกัน แต่ว่าคนเยอะมาก แล้วมันเป็นแบบใหม่ก็คือเป็นหนูนา เป็นหนูหนูน่าจะไม่ใช่หนูบ้านอะเพราะว่าตัวย่อมย่อมพอเปิดมาหนูมันจะหนี หนีเข้าเบอร์ไหน เห็นเห็นไอ้ท่อนี่ไหมหนีเข้าเบอร์ไหนก็เบอร์นั้นเลย ทีนี้เนี่ย คลิปนี้เนี่ยไวรัลมาก และอีกแป๊บหนึ่งเนี่ย policeman เนี่ยจะตามแล้วนะ ตาม account นี้ก่อนเลย แล้วก็ตามนี่ทุกคนไม่มีการเซ็นเซอร์ใบหน้าดิเห็นหน้าชัดกันมากแล้วคนลงคนเล่นเห็นหน้าชัดมากเลยนะ นี่มาแบบใหม่ เป็นแบบหนูให้โชค